สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาตำเหลาจ้ะ ตำเหลา ตำเหลา โอเค ตำเหลา มาดูว่าใส่อะไรมั่ง กระเทียม ก็มาเลยเจ๋ง沙律 炸肉沙律 同埋三文魚、豆角 ก็จะตำใส่ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่อะไรมั่งนะ ก็จะมีปลาแซลมอน แล้วก็จะมีหมูยอ ใส่พริกเข้าไปก่อน ใส่กระเทียม ใส่พริก โอเค ใส่น้ำตาลไปก่อน น้ำตาลสัก 2-3 ช้อน 落啲糖辣椒、蒜頭，中下佢。ตำจ้า วันนี้ตำเหลานะคะ วันนี้นะคะ ตำเหลา ตำเหลา หมูยอ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว ปลาแซลมอน ตำปลาร้า โอเค มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศเข้าไป มะเขือเทศลูกใหญ่หนึ่งลูก ตามด้วยมะนาว มะนาวสองลูก ไม่พอเพิ่มอีกนะคะ <coughs> มะนาว 青檸 ใส่ไปทั้งเปลือกไป ใส่ไปทั้งเปลือกนี่แหละจ้า 皮都落埋皮啊，檸檬青檸，皮都落埋，香啲落埋啲皮啊，ใส่เปลือกไปด้วยจะได้หอมๆจ้า ใส่น้ำปลา น้ำปลานิดนึง น้ำมะขามนิดนึง 落啲魚露，落啲鮮果汁，ใส่น้ำมะขามเปียกตามด้วยปลาร้า ปลาร้าใส่เยอะหน่อยนะคะปลาร้าเพราะตำเหลาต้องใส่ปลาร้าเยอะหน่อย โอเค ใส่ถั่วเข้าไป落啲青豆落去 โอเคตำเลย ตำเหลาเนี่ยน้ำจะเยอะหน่อยนะคะ ชิมก่อน เค็ม ใส่น้ำตาลเข้าไปอีก2ช้อนเพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปอีก เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปอีก โอเคประมาณนี้ ใส่ปลาร้าเยอะไปก็จะเค็มนะคะ โอเคใส่หมูยอ หมูยอจะหยก หลกยอกะลาลวกแล้วนะคะ หมูยอลวกแล้วนะคะ ตามด้วยปลาแซลมอน ปลาแซลมอน โอเค 三文魚落啲三文魚落去ใส่ปลาแซลมอนเข้าไป ปลาแซลมอนโอเค 落啲三文魚落去โอเคชิม อร่อย อร่อย โอเคโอเค แซ่บแล้วใส่จาน อร่อยแล้วจ้าอร่อยแล้วจ้า อร่อยแล้ว ใส่จานได้เลย ตำเหลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำเหลาแซ่บๆ นี่จ้ะ ตำเหลา ตำเหลาเสร็จเรียบร้อย มาจ้า มาทีนี้ก็มากินกันแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ตำเหลา ตำเหลา มาจ้า มากินตำเหลา กินปลาแซลมอนก่อน ปลาแซลมอน หมูยอ อร่อย แซ่บ อร่อยมาก ใส่ถั่วฝักยาวไปด้วย นี่จ้ะ อร่อย ตำเหลา หมูยอ ถั่วฝักยาว ปลาแซลมอน แซ่บ ปลาแซลมอน อร่อยมาก สุดยอด มาจ้า มากินด้วยกัน อร่อยมาก แซ่บแซ่บ มาจ้า ตำเหลา ปลาแซลมอนอร่อย อร่อย อร่อยมาก แซ่บ